ทุกคนจะบอกเลยนะ ขนมจีนเจ้านี้อร่อยมาก เพราะอะไร มันเป็นน้ำยาใต้ของของสงขลาแท้ๆ เอกลักษณ์ก็คือจะมีส้มแขกอยู่ในน้ำยาด้วยทุกคนอ้าเรากรี๊ดมากเลยนี่หน้าตาของน้ำยาแกงเขียวหวานจะออกเขียวๆเห็นไหมทุกคน เนี่ยอร่อยมากทุกคนขออนุญาตกินไปถ่ายไปนะ อืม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 สุดยอดคือมันกินไปถึงความอร่อยมันไปถึงที่คอหอยอะโคนลิ้นคอหอยมันจะพูดว่าอร่อยมากอืมอืมอร่อยมากอืมถึงบอกไงต้องมาตอนช่วงแบบคนกลับคนช่วงเนี้ยถ้ามาช่วงเนี้ยจะได้พูดเสียงแบบนี้อร่อยมากอร่อยมากทำยังไงอะถึงคนจะจะได้ยินถึงความแบบจริงใจอะอร่อยมากถึงบอกไอ้ใส่ส้มแขกนี่ฉันรู้เลยว่าเจ้านี้ไม่ธรรมดาแล้วก็แกงเขียวหวานดูสิมันมีความเขียวๆอยู่ด้วยนะแล้วดูสิผักเผือกอาจงอาจาดแล้วก็อันนี้ยอดมะกอกใช่ไหมคุณพี่คุณแม่โอ้ยมะกอกเป็นอะไรที่ฉันชอบมากอืมดูเจ้าของสิแบบเปรี้ยวมากอร่อยมากเจ้าของเอ้ยเออต้องมิชลินแล้วมั้งเนี่ยมิชลินต้องมาอืมอร่อยมากอืมมันคือความอร่อยมันเหมือนกับขึ้นไปตรงนี้เลยอะจริงมันมันมันบอกไม่ถูกมันอยู่ในคอหอยมันอยู่ในเหมือนต่อมใต้สมองอะไรความอร่อยอะเออภูมิใจไหมอืมยังไม่เบื่อบ้างเหรอเพราะขายอยู่ทุกวันมันต้องเบื่อกับความอร่อยบ้างไหมลูกค้าจะต้องแบบชมแล้วชมอีกแต่เขาก็คงไม่ชมแล้วแหละเพราะว่าเขากินทุกวันทุกวันทุกวันจะมาพูดชมทุกวันก็ไม่ได้เนาะอืมอืมอืมอร่อยมากทุกคนหน้าค่ายนะอย่างที่บอกช่องนี้เป็นช่องเล็กก็จริงแต่มันก็ต้องสักวันหนึ่งของพวกเราก็รวมตัวกันนะเป็นช่องใหญ่ๆกันไปเนาะของดีๆอร่อยๆเขาจะบอกกันฮะเดินมาจากเดอะเรสฮะสองกิโลเดินมาสองกิโลเพื่อจะมากินขนมจีนโกเปียกอืมอืมอร่อยมากทุกคนทำเสียงแบบว่าจริงใจมากเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทุกคนเลยโอ้ยอย่างของภาคใต้หาดใหญ่มันมีของกินเยอะที่อร่อยเต้าคั่วผักบุ้งไต่ราวขนมปัมนะมะม่วงเบาอะไรอย่างเงี้ยนะของดีๆทั้งนั้นเลยลูกหยงลูกหยีดูสิมะม่วงหิมพานต์เห็นไหมอร่อยมากอืมอืมแกงเขียวหวานด้วยดีกว่าอืม เดี๋ยวสลับกันทุกคน อืมอร่อยมากเลยอ่ะ มันมีความเป็น อร่อยเปรี้ยวๆหน่อยๆนะส้มแขกแต่ถ้าเป็นแกงเขียวหวานจะชิมให้ดูนะทุกคน อืม อืม อืมอันนี้อร่อยทุกคน อืมมีความเผ็ดหน่อยๆเนาะ อุ๊ยแกงเขียวหวานก็อร่อยนะคะ อืมอร่อย แกงเขียวหวานอร่อย ดูสิทุกอย่างอร่อยหมดเลยทุกคนเนี่ยมีความเป็นตับด้วยอ่ะ อืม อร่อยมาก รู้สุดยอด
มาไม่ผิดหวังเลยนะ
ไม่ผิดหวังสิ แล้วคุณคุณแม่ค้าคุณแม่นินมีลูกไหม
มีลูกห้าคน
จะได้สมัครเพิ่มสักคนหนึ่งจะขอเป็นลูกได้ไหม
เป็นหกใช่ไหม
ลูกบุญธรรมได้ไหม ทำไมตั้งห้าคนเลยเหรอ เก่งนะ แล้วทำยังไงเนี่ยจะแบ่งมรดกกันยังไงไหวห้า
มรดกก็คือให้เขาเรียนหนังสือแล้วหาหากิน
<laughs> อืมอืมอืม
เข้าใจใช่ไหม
อืม
ส่งให้เรียนจบก็หากินเอาเอง
เออ อืมอร่อย ภูมิใจมาก มีแม่เก่ง มีแม่เก่ง พ่อเก่งใช่ไหมโกเปียกโกเปียก ขนมจีนโกเปียก อืม เห็นไหม ช่องนี้อ่ะมีแต่อะไรดีๆไปแล้วที่ไหนประทับใจโรงแรมไหนดีเราบอกถ้าโรงแรมไหนไม่ดีเราไม่บอก ไม่พูดถึง ไปอย่างอยุธยานะพี่นะ รีสอร์ทคลองสวนพลูอย่างนี้เลย เลิศมาก สุพรรณก็รีโทอ่า วาสิตีซิตี้ เลิศมาก เขาบอกให้ไปอีกเขามีโรงแรมในเครือ ตังก็นะทับเที่ยงบ้านอ่าวทองนะน่ารักมากบริการดีมาก เชียงใหม่ก็เอสเทียหลายโรงแรม พาราโซท็อปนอสนอสวิน อร่อยมากทุกคน เราต้องบอกต่ออย่างล่าสุดเราพักที่เดอะเรสเนี่ยก็โอเคเลิศมากจ้าจ้า
ขอขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ
อืม อืม อืมอร่อยมากทุกคน ขอบอก ไข่ด้วยทุกคน เลิศ เนี่ยบรรยากาศร้านโอ้ยอร่อยมาก